บา นี้ ใน ตอน นี้ บ่รับบวนแล้วแนวใดๆก็ได้ว่าเทศฉลองศรัทธา นะคณะญาติพี่น้องผู้มาล้อมว่ารับฟัง อิ่มนะละยังแต่ตอนท้ายท้ายวิญญาณสั่งอำนวยพร นะละเอื้นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้นะมีศรัทธาโนนักเนียนบอกคอนเขียนไว้วันเป็นนาสัจจันจังว่าพี่น้องและน้องได้มาพร้อมว่าพรำมวล อิ่มนะ จังแม่นดีโนดเลิศล้วนเป็นส่วนการกุศลทานเอ้ยอิ่มนะให้เกิดผลมหาศาลพอกผลคุณคำนะนำเอาดวงวิญญาณ เจ้า คุณเมสายไปสวรรค์ดอกสัน สี แม่สายเอ้ย อยู่สุขาวดี มีแต่ของทิพย์ล้วนเป็นมวลเข้าเครื่องกิน รักษาศีลกินทานเพื่อทรงบุญหนุนคำให้ทรงน้ำวิญญาณเจ้า เมียสายแก้วปัญญา ผู้ตายไป เมียญาติได้ โนเป็นห่วง โนเป็น ห่วง แม่สายเอ้ย ไปสาดเด้อ ต่อจากนี้ คงเหลือแต่ ความหลังแม่สาย เอ้ แม่ เอ๋ย แม่ ความดียังอยู่ในใจ ลูกบ่ลืม ลง ได้ แม่ตายไป ก็คงไกลแต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำ ชื่อ แม่สายเอ๋ยถือว่าเทียนโนเตียฟ้า มาเอา เจ้าดอกเต้าคืน บ่อนเคย ยืนคำที่แม่เคยเบา บ่อนแม่สายเจ้าเคย นอน แม่เอ๋ย คงเหลือไว้ แต่ภาพไทย สาธุเด้อ ให้วิญญาณ แม่สบายถึงสวรรค์สันฟ้าวิมานกวงอย่าห่วง หลัง โอ้ ว่าเสียนเสียดาย แม่สายตาย เศร้า สลด โอ้ ว่าแสนรันทดอยากเห็นแม่ คงไม่เห็น ในชาตินี้ชีวิตแสนรำเค็ญ กรรมเรือเอ็นก่อสร้างแต่ปาง ใด ไป แล้วเด้อ น้องลูกหลาน ให้เจ้า หากเพียงกันเด้อคำเด้อ มีแนวใด ให้ใครจา ลูกอย่าพังโล เว้า แม่เจ้าตาย โน ไปแล้ว น้องหักอาย โอ้ยอายหักน้อง ให้มึงทั่ว ดอกเขา เด้อ ลูกแม่ เอ้ยอย่าลืมเด้อสร้างคุณงามความดีให้ทำบุญ ญาติน้ำอุทิศให้แม่ผู้ตาย แม่ ไปเด้อ ลูกแม่เอ้ยบุญพลาทาน สร้าง ทรงให้ดวงวิญญาณ แม่สายแก้วปัญญา ได้สุขจริง สวรรค์โลกนั้นมีจริง แม่ไปเนา งอยู่สัน ฟ้า วิมานกวาง หลวงอำบายสายทาน เอ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้โอ้ นอ สาธุ บัดนี้ส่งดวงวิญญาณแม่เฮาแล้วช่วงสุดท้าย เสียได้เอื้นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพฝ่ายผู้แขนแจกกันเด้อ หลังจากเอื้นขวัญแล้วพระอาจารย์บัญชีบอกบันหอดมองผูกเฮาก็มาผูกธรรมาสละเส้นเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่เฮาก็จังผูกกันลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งขอนิมนต์ครับ
บัดนี้ เอาละใน ตอนนี้ พอแต่จบครบถ้วนประมวล ก่อนที่อ่านส่งเอาดวงวิญญาณแม่เฮาเสร็จเรียบร้อยตัวข่อยสิเอิ้นขวัญ เอิ้นเอาขวัญ พอคำตีโยมสมชัย โยมเบญจาโยมวรไทยโยมศิริปกรโยมวิไลพรจาสิบเอกเอกสิทธิ์ข่อยนี้ แล้ว ว่ามา สายือ ขวัญเอ๋
เอิ้นขวัญแน่ยาย
ย แล้วจังว่าขวัญเจ้าไปตกน้ำก็ให้พากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอกก็ให้พากันลวกขวัญเจ้าไปตกหูก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปูขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าจะได้ไปเขียดในแก่พี่พามพาได้งามให้ท่านแก่พามเถ่า เข้าดงได้เดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พาม ข้าน้ำหักเต็งบาลมกุบขวากลางไผ่คอยอดไปถึงป่าสาเพศเพพามกลางไผ่หิมมาเวทไก่เล่าเขตแดนดงกลางดงดอนหลับหลังทำฝั่งนำเพียงคอกะโย ลุงพามไปหอดฟังก้นขี่ทางเสสวนไก่พา กันว่า มา เยือ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ๋ ย
ขวัญลูกหลานแม่เยสายขวัญให้เล่นหนีขวัญดีให้เล่นมาว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
แล้วจังว่าคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิฆ่าเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่แสงพระอาทิตย์แห้งไหมแมงไหมแห้งตอมฝูงนกน้อยกี่กลางสร้างกาเขากะพา กันมางามล้อมอ้อมอ้อมอุละอุกอูตัวเวห้องหำเขากะพากันห้องหำให้เสียงกองว่าตัวเว ตัวเว ว่ามา เยือ โอ้ยขวัญเอ๋ย บัดนี้ลูกมาผูกแขนธรรมาสละเส้นธรรมาสละเส้นเด้อเหลือเส้นสุดท้ายจังเอาไว้ผูกกัน
มาเด้อขวัญพ่อค่ำตีพ่อสมชัยแม่เบญจาแม่วรไทยพ่อสิริปากรแม่วิไลวรรณจ่าสิบเอกเอกสิทธิ์ มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญรางวัลลอตเตอรี่งวดที่หนึ่งไอ้มาหาลูกหลานแม่แย่ทรายนี่เด้อพี่น้องบันโน้นเปื่อยโน้นคอก็คือกันเด้
สาธุขวัญลอตเตอรี่เขาพระพร้อมเนเด้อขวัญใบร้อยใบหาร้อยใบพันกับมะเข่ายามเนเด้อ
อ เขาแท้ละเอาก็ลูกหลานพอข้ามตีถือกนี่มดมาอีกแท้ละบุญแล้วนี่
แล้วจังว่ามาสายือให้เจ้ามากินปิ้งปลาบึกตัวทอข้อมาให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย แล้วจังว่าน้ำเพียงอึกก็ให้เจ้าคอยยังบาดว่าน้ำเพียงฟังก็ให้เจ้าคอยลอยน้ำท่วมผู้ท่วมผาผาดเอาพอ ให้เจ้าขี่เหือไม่ งิ้วบาดว่าลมพัดมาหิวหิวขวัญเจ้าภาพเจ้าให้คอยพายว่ามาเยอะ โอ้ยขวัญเอ๋ย มาเยอะขวัญเอ้ย แล้วจังว่าขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งนั้นลิลดลีลาขวัญขาก็ให้เจ้ามาอยู่ขานั้นลิลดลีลายให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคำเนียเนียให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกนให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพ่งให้เจ้ามาอยู่เต็งงูแก้วมีทั้งศาสตร์ผืนกว้างปูนอน มอนมุนหัวไล่ซ่อนเสือปักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแป้งปักลิ้วประดับแก้วอยู่ดีมีเสียใสบ่เศร้าอยู่ทั้งเจ้าเนานอนฝนสิตกเจ้าก็จะได้ดุงไปหน้าฟ้าสิห้องเจ้าก็จะได้ดุงไปไกลควันก่อนเศร้าเจ้าต้องไปขี้ไฟลุกแต่ป่ามาเงือและลุกแต่สวนมาบ้านควันเจ้าขี้ข้านให้นอนอยู่มีแห้งเข่งแข็งปงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดีกะหอกปงเป็นเขาขวัญเจ้าอย่าได้หนีมักเน่าหวานดังน้ำตาลอ้อยขวัญเจ้าอย่าได้หนี บาดว่าขวัญเกตเก่าให้เจ้าใส่กระจมคำกระจมคำงามกันลงมาเลือนลางแล้วจังว่าบาดว่าขวัญคิ้วขวัญปากให้เจ้าเสพของเป้าคุย ว่ามา เยอะ โอ้ยขวัญเอ๋ย มาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเอ๋ย แล้วจังว่าว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบายเอาฝ่ายแก้วมงคลปนความดีดูอาจผูกแขนลาดแขนลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้เมื่อหนาให้เจ้ามี อายุยืนยาวอย่าได้สั่น มันให้เจ้ามันปันงำเข้ากวางมันให้เจ้ามันปันข้างหมูเถื่อนมันให้เจ้ามันปันเครื่องสั่งโฮงมันให้เจ้ามันปันโป่งสร้างลอมันให้เจ้ามันปันก้อนเห็นแดงแข็งให้เจ้าแข็งปันแผ่นเห็นด่านใหญ่เพียงคออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสีให้เจ้าภาพพร้อมลูกหลานพร้อมด้วยโยมผู้มาฟังเทศในมือ นี้ ให้เจ้า มี อายุยืนยาวหอดหอยแก่หลานน้อยทุกตูนทุกคนเท่าวันเถิน แล้วจังว่าพอคำตีเออเออเออ ยเอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้ พอดีขี้คันว่า
ปาด เป็นตะเพิ่นมาเอาขึ้นแท่นออยู่ยามน่ะนอ
เอาสิเอาขึ้นจังได
เอาขึ้นตัวจะไหนจังวะเอาละนอตอนนี้ พอดีขี่ข้านรับว่าละว่านี่เว้ย
มันก็คล้องจองกันอยู่เด้ล่ะ
ก้องจองอยู่แล้วงานหนาเพิ่นสิบ่ขึ้นฮอด
เอา ก็ดีตัวพอคำตีเพิ่นยังจำได้
จำจังไดฮะเนี่ย
อีพอ เจ้ามนคณะใดมาเทศ อันนั้นนะคณะอันพระคู่หยังนอ อันพระคู่พระคู่ขี้ข้านว่านะว่าสิเด้อพอเด้อ
โอ้ย เจ้าพ่อ
เห็นบ่ยายเพิ่นจะว่ามันจะไง
พอคู่ขี่ข้านว่าเหรอวันนี้เฮ้ย อยู่วัดไหนก็พอคู่ขี่ข้านว่านี่
จักอยู่วัดใด
จังว่านี่ล่ะเว้าไม่ว่าจังซี่ล่ะมันสิบ่ได้มางานหน้าเพิ่นสิเอาคณะใหม่อย่าเอามามาเด้อคณะขี่ข้านว่าเพิ่นสิว่า
ว่าไม่อีก
ว่าไม่ตัว
เออ
ลงบ่ม่วนเนาะ
โอ้ยเอาเอาว่าไม่ก็ได้ดอกแม่บัดนี้ ว่าโยมเอ้ย เอ้ ยเอาละในตอนนี้เทศนามา ฮอดนี้ พอดีแล้วจอดท่าเจ้าหัวลานทั้งสามองค์พระครูสังฆลักษ์สุริยาพระอาจารย์อธิพัฒน์เจ้าหัวลานทินกรเอ วังลงเบิงก่อนหน้า โอ้ยตีโยมให้แน่ของโอ้ยตีของ อย่าแกงขอนมันมาเด้อแม่เด้อ ให้แน่โย ม โอ้ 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 โอ้ย นอ
สาธุ เทศนาวาสานิเอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล